ติดดิ โอ้โห โอ้โห เสียง เสียง โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับ แห้งครับพี่น้อง ครับ ตัวปลาดุก โอ้โห มีหมกหม้อปลาดุกกับทอดปลาแห้ง ปลาแห้ง ใส่เบ็ดรอบเนาะ ครบรอบ ใส่ทันได้หมดแล้วครับ ย่างกลับมาวนทางเก่า เบ็ดมีอาการครับ คันเบ็ดนี่ครับ คันเบ็ดคู่ คันเบ็ดโค้งลงน้ำนะครับ แต่สิอยู่บ่ โอ้โห โถ มี โอ้โห โถ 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 มีอาการครับ โอ้โห โถ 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 โอ้ มีอาการนะครับ ติดดิ โอ้โห โถ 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 โอ้โห เสียง เสียง โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับ <laughs> นี่แต้มแรกครับ คือท่านได้เปิดคลิปอยู่นะครับครู ใส่แล้วว่าจังสิมาเปิดคลิป <laughs> ย่างพอดีย่างรอบไฮ่นาหนึ่งครับ วนไฮ่นามา มาหลังแรกที่ใส่ครับ ก็ได้เลยครับ แต้มแรก เหลือเบ็ดอยู่ครึ่งหนึ่งเนาะ ใส่ประมาณ 14-15 หลังนี่แหละครับ น้ำมันแห้งนาปังครับ น้ำแห้งนาปังแล้ว เขาเจ้าหัวจะสูบเขา น้ำท่านหลาย บ่มีหม่องใส่ครับ <laughs> นี่ครับ แต้มแรกครับผม ใส่สวยเลยครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มาพ้อกับครูโออีกแล้วนะครับ มื้อนี้ครูโอมาใส่เบ็ดนะครับ เหยื่อแมงครับ ไปใส่มาแล้วล่ะครับ ใส่เรียบร้อยเนาะ แล้วเพิ่งมาเปิดคลิปตอนนี้เนาะ มาค่ำก็เลยว่าไปใส่ก่อนยังมาเปิดคลิปนะครับ พอดีใส่นำไอ้ไฮ่นานะครับ วนมารอบหนึ่งพอดีเหมือนกัน ได้มาแล้วแต้มหนึ่งครับ <laughs> ได้มาก่อนเปิดคลิปเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวครูโอขอเซาเมื่อยจักคราวครับผม เซาเมื่อยแป๊บหนึ่งก็เฮาจั่งไปยามรอบแรกกัน มื้อนี้หมายมันบ่มีครับ น้ำมันแห้ง น้ำนาปังเขามันแห้งครับ บ่มีหม่องใส่ ก็เลยได้ใส่เบ็ดอยู่บ่ถึง 20 หลังครับมื้อนี้ แต่ว่าได้มาแล้วแต้มหนึ่ง เซาเมื่อยคราวหนึ่งครับ เดี๋ยวครูสิไปต่ออยู่โซนทางพุ้นนะครับ สิไปต่อนะครับ ไปยามรอบแรกนะครับ เฮาจั่งไปลุ้นกันครับผม ครับผม เซาเมื่อยแล้วนะครับ ไปลุ้นกัน <laughs> เป็นจั่งใดครับ หิวข้าวแล้ว ยามเบ็ดรอบแรกแล้ว ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ แน่นอน นี่หลังที่เฮาได้ก่อนสิไปเซาเมื่อยนะครับ แต้มหนึ่ง หลังแรกอยู่นี่ เป็นจั่งใด ยังอยู่ อยู่คือเก่าบ่ เหยื่อตายแล้ว เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม หล่อนทุกหลังเอาโลดครับ โอ้ อันนี้ฝั่งเฮาใส่นะครับ เขากำลังเป็นหมาก มีข้างทางอีกฝั่งหนึ่งนี่ เขานาปางเพิ่นนะครับ งามนะครับ หมากเขียวแล้ว เขาเขียวแล้ว <laughs> แต่เบ็ดเฮานี่หล่อนสุหลังครับ เบ็ดเฮา <laughs> หล่อน เอ้ย มาใส่เด็กบ่ ปลาน้อยตอดกินก่อนนี่ ปลาน้อยกำลังตอดเหยื่อตายแล้วครับ เหยื่อเฮา <laughs> เปลี่ยนเหยื่อตลอด <laughs> โอ้ หลังนี่หล่อนนะครับ หลังนี่หล่อนครับ เปลี่ยนเหยื่ออีกแล้ว นี่ โอ้ย หล่อนดีเลยครับ พี่น้องเอ้ย หล่อนทุกหลังบัดนี้นี่ สิได้แนวกินบ่ล่ะเฮา เปลี่ยนเหยื่ออีกแล้วครับผม หล่อนสุหลังเลยครับพี่น้องเอ้ย บ่มีแต้มนะครับ <laughs> ได้ยามมามันเจ็ดแปดหลังแล้วครับ ลองหล่อนคักหล่อนแน่ นี่ก็ตายไปที่นี่ <laughs> บ่หล่อนก็ตาย สิได้บ่เนาะ <coughs> หลังนี้บ่น่าสิอยู่ครับ ดึงอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็ดึงอยู่ แต่ว่าลักษณะนี้บ่อยู่ น่าจะเป็นปลาน้อยครับ น่าจะเป็นปลาน้อยดึงไปแล้วก็เบ็ดไปข้องกับหญ้า <laughs> นี่ครับ แม่นนี่ดิ โอ้ อยู่ อยู่พี่น้อง โอ้ นึกว่าบ่มีปลา กำลังสิดึงขึ้นมาเด้อเนี่ยนี่ เห็นปลาแล้ว เห็นปลาแล้ว เนาะ บางอย่างนี่ครูนึกว่าปลาน้อยติด แต่มันดึงมาพันหญ้านะครับ คือมันดึงขึ้นมา โอ้ ปลาดุกใหญ่พี่น้องเอ้ย รอบพื้นเลย โอ้ ต้องค่อยๆ ครับ ค่อยเอา มันพันไหล ลูกอุ้มไหลงาไปครับ นั่นน่ะ นั่นน่ะ มันอยู่พัน อ้วนครับ ปลาดุกตัวนี้อ้วนแฮงครับพี่น้อง ครับ ตัวปลาดุก โอ้โห นี่นะครับ ตัวปลาดุกพี่น้อง โอ้ย นะครับ ไข่เต็มท้องเลยครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ แต้มแรกของรอบแรกนะครับ เรียบร้อยครับ อย่ามาแล้ว อย่ามาแล้วครับ เหลือนาสิมีไอ้ได้แต่ปลาดุกนะครับ เหลืออยู่สองหลังสุดท้ายอยู่นี่ครับ ยังเหยื่อตายครับหลังนี้ อีกหลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆ กันครับ เบิ่งกัน จั่งกลับไปสามเหยื่อตัวนั้น เอ้ย โอ้ย เหยื่อตายหมดเลยครับ บักหอยกิน เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม ครับผม รอบนี้ได้ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> เกือบแม่นนั่น บ่มีแนวกินแลงเฮา <laughs> เดี๋ยวว่าตำเครื่องกัน ว่าสิมาหมกหม้อครับ หมกหม้อปลาพอดี ก็บ่ได้ <laughs> พอดี รอบนั้นก็ได้ อันย่างกลับก็ได้คอตัวหนึ่งเนาะ นี่มาได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ก็ได้กับข้าวอยู่ครับ ครับผม ต่อไปจะเป็นหมกหม้อปลาดุกครับ ซอย ไอ้ คั่วซอยว่าซั่น คั่วแล้วเรียบร้อยครับ นี่ คั่วกะสิปรุงเทื่อเดียวเลยนะครับ นี่ ใส่น้ำกินก่อน ลืมน้ำกินอยู่รถนะครับ หมกหม้อนะครับ หมกหม้อ แก๊ส เตาแก๊สอัน มัน น้ำมันบกไว้ ใส่น้ำละลายไปก่อน เดี๋ยวปลาบ่สุกนะครับ ตัวใหญ่ ตัวงามครับ ปลาดุกตัวนี้ <laughs> นะครับ โอ้ ก็สิ อ๋อ เครื่องมาแต่บ้านเนาะ เครื่องก็ตำมาแต่บ้านนะครับ ตัวนี้ นี่เครื่องครับ เครื่องก็สิมีตะไคร้ พริกแห้ง หอมหัวแดงครับ ตำใส่กันมาครับ จั่งซี้ บ่ใส่หมดดอกครับ เดี๋ยวมันสิเผ็ดแฮงโพด <laughs> ครับ จ่งไว้ก่อน ไปก็จะเป็นน้ำปลาแดกครับ น้ำปลาแดกหยอดจักหน่อยนะครับ ตามมักครับ นัวๆ ไปเลย อยู่ท่งอยู่ท่าไปกินปลาแดกให้แซ่บโลด เห็นเด้ <laughs> ครับ ใส่น้ำปลานิดนึง เราใส่ปลาแดกหลายแล้วบางอย่างนะ ใส่หน่อยนึงครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นผงนัวครับ ผงนัว นี่ ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> แล้วแต่ผู้มักนะครับ ตามใจชอบ นี่ก็จะเก็บเครื่องไว้ ปรุงเทื่อเดียวแล้วเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็สิสตาร์ทเครื่องครับ ติดแก๊ส ครับ ติดเครื่องเรียบร้อยครับ นะครับผม คนมาเข้ากันก่อน เรียบร้อยครับ ก็ใส่ผักคุณตรูลงไป น้ำแห้งแล้ว ปลาเปื่อยแล้ว นะครับ ปิดแก๊สครับผม พร้อมรับประทาน เทเลย นี่ เรียบร้อย ครับ กินข้าวครับ อันนี้มีหมกปลาดุก <coughs> หมกหม้อปลาดุกนะครับ <laughs> ตัวนี้ต่ำโพด ที่กินยังไง นี่ครับ มีหมกหม้อปลาดุกกับทอดปลาแห้ง ปลาแห้งนี่ซินแสบอกว่าที่ได้เบ็ดรอบก่อนแหละครับ <laughs> ครูมาเฮ็ดซินแสกิน เพราะว่าอย่างอื่นกินเป็นคนบ่ค่อยเป็นครับ ได้ไปแบบแพ้ๆ ซินแสแล้วครับ นี่ จ้ำครับ น้ำปลาแดก ขอท่าครับ แซ่บ โอ้ ตับปลาดุกครับ <laughs> รายการครับ โอ้ย นัวดีมื้อนี้ คุยต้องคุยครับ ทั้งคุยทั้งจ้ำ มาก็มากินข้าวป่าจั่งซี้แหละครับ บรรยากาศเนาะ เมื่อยจากงานก็มาหาพักผ่อนจั่งซี้แหละครับ มันหาซื้อบ่ได้เนาะครับ บรรยากาศบ้านนอกเฮา ฟัง ยามมื้อแลงมาก็ฟังเสียงสัตว์อ้อมข้างอ้อมแอว เสียงเขียดเสียงแมงฮ้องนะครับ ม่วน มิดหูดีครับ <laughs> บางเทื่ออยู่ในบ้านอยู่ในเมืองอะไรก็สังคมก็วุ่นวายครับ มาพักผ่อนหู มิดหู สำบายใจเจ้าของครับ ยา คุณพ่อมาหายา ชวนกินข้าวก็บ่กินนะครับ ว่าฟ้าวครับ <laughs> มักหาปลาครับ ครอบครัวครู แต่ครูนี่มักใส่เบ็ดครับ มันม่วน มันได้ลุ้นดีครับ จั่งใด๋จะกินหมดแล้วบัดทีนี้ <laughs> หลายอย่าง หลาย ปลาดุกก็โตงามเลยครับ ปลาดุกรุ่นนี้ ว่าเป็นปลาดุกเลี้ยงเว้ย ต้องใส่ช้อนซอย นี่ ผักกะแยงบ่มีครับ มีผักกะแยง เขาจะผักกะแยงมาใส่ครับ มันสิหอม เข้ากันเลยครับ ขาดอยู่แนวหนึ่งครับ แนวแก้เมื่อย <laughs> แนวเปียก โอ้ ผมบ่กล้ากินดอก ย้านตกคันนาครับ <laughs> ครับ ครับ เสียงกบก็ฮ้องครับบัดนี้ แม่นฝนสิมาบ่ กบก็ฮ้อง เมื่อคืนนี่ เหลี่ยมมานะครับ ทั้งเหลี่ยมทั้งฮ้องทั้งลม โอ้ย คักเด้อว่าซั่นดอก ฮ้อนๆ เนาะ เอาจั่งซี้ บ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> ว่าแม่นอยู่ตะวันออกกลางเนาะ อยู่ประเทศไทย เว้ย เห็นเขาเจ้าจูงงัว ผมว่าแม่นเขาเจ้าจูงอูฐเนาะ มันฮ้อนหลาย ไปครับ อิ่มแล้ว หลาย <laughs> อิ่มแล้วครับ <coughs> ครับผม เนาะ หลังจากเฮากินข้าวมาแล้วครับ เฮาก็สิไปเลาะยามเบ็ดรอบที่สองครับผม <laughs> เป็นจั่งใด เฮามาลุ้นกันครับ คือบ่เนาะ นี่ หลังแรกเฮา โอ้ย เด้ เหยื่อเฮาตายบ่นี่ ยังไม่ตาย <laughs> แต่อยากลอยจักหน่อย อุ๊บ <coughs> ฮะ โอ้ หลังพุ้น เหยื่อหล่อนครับ เปลี่ยนเหยื่อก่อน <laughs> โอ้ย เหมือนเดิมครับ <laughs> ยามมาหลายหลังแล้วครับ โอ้ มีกินครับ มีกิน ทรงนี้น่าจะเป็นปลาครับ ปลาด็อกเตอร์ครับ ปลาหมอ หรือปลาเข็งบ้านเฮานี่แหละครับ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย จุ๊บ โอ้ โอ้ อย่าเด้อ อย่าหลุดเด้อ โอ้โห ตัวงามครับ โอ้ย <laughs> โอ้ บักใหญ่เลยครับ บาละกัก บาละกัก พุ้นน่ะ โอ้ย อ้วน อ้วน ตัวใหญ่ครับ ก็สิเพิ่นนี่แหละเนาะ ตอดเหยื่อหล่อนเนาะ มารอบสองครับ แต้มแรก โอ้ งาม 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 <laughs> นี่ครับผม โอ้ย เกือบซ้ำมันโทรศัพท์ <laughs> ครับผม <laughs> คู่อูกันดีกว่า จะฟ้าวนะครับรอบนี้ มันนั่นหล่อนไหมพี่น้อง หล่อนคักหล่อนแน่ <laughs> นี่บ่ หลังนี่หล่อน <laughs> โอ้ เฮาก็ไปเรื่อยๆ แล้วครับ <laughs> แหม ยังเหมือนเดิม ล่อนครับล่อน ยายโคกำลังเปลี่ยนเหยื่อครับ ไฮ่เขาไฮ่นี่ครับ ปลาสวบครับ เสียงปลาสวบ แต่ว่ามันหกครับ มันบ่มีหม่องเหลี่ยมที่ใส่ครับ บ่มีหม่องอัน นั่นน่ะ เสียงปลาอยู่ไฮ่นี่ แต่ว่ามันหาหม่องใส่ไว้ โอ้ เสียงปลา <coughs> น้ำก็มีอยู่ครับไฮ่นี่ ไปเฮาไปเบิ่งของเฮาครับ <laughs> จะเป็นจั่งใด เปลี่ยนเหยื่อตลอดเฮานะ <laughs> ใส่เบิ่งดูนี่ เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเหยื่อครับ <laughs> หลังใดก็มีแต่ร้อนๆ ร้อนๆ นะครับ อุ้ย เห็นดิ โอ้ หลังนี้เป็นเปียกๆ อยู่ครับ ขั้นเปียก ปลายัง โอ้ อุ๊บ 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 โอ้ โอ้ โอ้โถโถ พอ พี่น้อง พุ้นนะ โอ้ เข้าตา มา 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 เล่นโดนบ่ได้ มันสิหลุด <laughs> โอ้โหย นึกว่ามีแต่ปลาเข็งตัวนั้นครับ นี่ครับ เข้าตาเลยครับ โอ้โห <laughs> ฮะ ออกไปละ มือเดียวเลย ต้องใส่สองมือนะครับ ครับผม ปลดปลาค่อ อันนั้นแต้มที่สองครับ เฮาเหลือเบ็ดอยู่หั่นนะครับ อยู่ฝั่งนี่สองหลัง แล้วก็อยู่คันนี่ครับ <laughs> อยู่นี่หลังหนึ่ง เหลือเบ็ดสามหลังสุดท้ายครับ มาเบิ่งสองหลังนี่ก่อน <laughs> คือบ่น้อ ใส่ละ ใส่วะ เสียบไปใส่ก็ลืมเด้ เขาเอามาคนเสียบอะครับ <laughs> โอ้ ยังอยู่คือเก่าครับ ครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คันเบ็ด ยังอยู่คือเก่า หลังนี้ก็ โอ้ เหยื่อตายครับ <laughs> เปลี่ยนเหยื่อกันครับ ครับ ข้ามมาเบิ่งหลังสุดท้ายครับ หนูบ่ ปลาเขาเขาจะซื้อเด้อติ มาเด้ เอาบ่เป็นดอก ผมก็ได้ หนูก็ได้ <laughs> ถ้าบ่มีปืนผมเอาบ่เป็นครับ มา หลังสุดท้ายเราจะเป็นยังไงนะ โอ้ เขียนแข็งกระเดืออยู่ ยากยาก โอ้ หล่อนครับพี่น้อง หล่อนครับ หล่อน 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 เปลี่ยนเหยื่อครับ ครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับผม เนาะ หมอกลงนิดนึง ตันดังครับ <laughs> โอ้ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็อยู่คือเก่า หลังพุ้นก็อยู่เก่า กลับมาจั่งสิเก็บนะครับ <laughs> ย่างไกลเลย อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอ้ คือเก่า เอา <coughs> มีอีกแต้มบ่น้อครับ <laughs> นอนหว่างเที่ยงคืนครับเมื่อคืน เมื่อย <laughs> เมื่อย เมื่อวานนี้เตรียมงานปัจฉิมเด็กน้อยนะครับ หมดมื้อ ว่าสิมาย่างเลาะอีกรอบหนึ่ง บ่ไหวครับ เลยนอนเลย อันนี้ก็คือเก่า พู้นเสียงสวบอยู่ข้างในครับ เสียงปลาสวบ สี่ห้าหลังแล้ว ยังคือเก่าอยู่ครับ <laughs> แม่นบ่ล่ะเฮา มีอีกแต้มบ่น้อ ยังอยู่คือเก่าครับ หล่อนหมดครับพี่น้อง <laughs> ปลาน้อยกิน อันนี้ก็เกี่ยว เบ็ดเกี่ยวอยู่เทิงพี้ กลับมายังเก็บครับ <laughs> ว้าย บ่ได้มาเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ย่างเมื่อยก็นอนเลย บ่ได้มาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ร่อน <laughs> อ้าย มีอีกแต้มบ่น้อ มื้อนี้จะมีเพิ่มไหม อันนี้เป็นจั่งใดคือดึงไปจั่งซั้น ร่อน ร่อนครับ ร่อน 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 <laughs> มีแววฟาวตอนเช้าครับ <laughs> ตอนเช้ามีแววฟาวแล้ว <laughs> ได้เบ็ดอยู่สี่หลังครับ เบ็ดอยู่สี่คันเนาะ คืนเฮาได้ปลาค่ออยู่นี่แหละ รอบที่สอง รอบนี้มา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> หมดในยังอยู่สองหลังครับ สองหลังอยู่นี่ อีกหลังหนึ่งอยู่ฝั่งพุ้นครับ ฝั่งแถวหน้ากัน ว้าย มีบ่น้อ มีบ่น้อ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ หลังนี้ยังอยู่คือเก่า หลังนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ย เก็บเบ็ดกันครับ <laughs> สรุปนะครับ ตอนเช้าบ่ได้จักแต้มเลยครับ <laughs> ฟ้าวเนาะ เหยื่อหล่อนเมิดครับ แต่ก็ได้อยู่เนาะ รอบเมื่อคืนนี้ได้อยู่สี่แต้มเนาะ ปลาดุกหนึ่ง ปลาค่อสอง ปลาเข็งหนึ่งนะครับ ก็เฮ็ดกินไปตัวหนึ่ง ก็เหลืออยู่สามแต้มครับ นะครับ ก็สิพอได้แล้วแลงอยู่ดอกมื้ออื่น <laughs> มื้อนี้นะครับ พอได้กินเนี่ย แล้วแลงแล้วง่ายอยู่นะครับ มาเอาบรรยากาศนะครับ นอนหลับ โอ้ สอดแจ้งปัดเลยครับ สาวเดียวเลย <laughs> บรรยากาศดีครับ นะครับ เพิ่นเสียงเพิ่นสั่นไล่นกเนาะ หน้าปังเพิ่นครับ นกลงกินข้าวยามมื้อเช้า ในมื้อนี้ก็ครูขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ